Yeah! But we're going to, daddy to see in that. That. Well, go into the Dandana Show we that. What's he gonna get? He's uh, gonna get Bill and something or other. <laughs> จุ่มต้นดอกไม้จัดสวนสวยมากเลิฟ mm hmm. ทุกคนนะคะัสล mm hmm. ้วค่ะ mm hmm. ชื่อเี mm hmm. สวยมาก สวยมากดอกไม้สวยมากครับดอกไม้ค่ะสวยมากๆเลยสวยส <c ười> วยมาก แย่ล <Yeah>, <c oughs> ูกสนุกไหมคะได้นเยลูกโอ้โหแย่ได้บิแทปช็อปนะขายอะไรลูกอ๋ออ๋อรดโอเคแตงเกวอ๋อเท็นนี่เท็กมนนี่อ๋อแมนนี่อ่ะอเค มากเลยว้าวมันจะทักว้าวบิ๊กมากเลยมาแม่แม่แม่แมถ่ายให้ You go no, to no, Long Beach twice. You go no, to the dinosaurs twice. Mm -hmm. Huh? That dinosaur? Mm -hmm. That dinosaur look at my